อุบลนี่ล่ำใส่แค้นหรือล่ำใส่คีย์บอร์ดหรือว่าล่ำใส่พิณหรือว่าล่ำใส่จังใดครับ
ล่ำใส่ไม้นี่แหละครับ
บ่แม่นอีกอันนึงอ่ะแม่นองค์ประกอบนะแม่ครับ
ฮะ อ๋อแค้นครับ
โอ้คู่กันกับแค้น
แค้นครับ
ก็ว่าสั่นเนี่ย พี่หมอแค้นคือบ่ขึ้นมาเทิง
พี่โมแค้นบ่ไหวแล้วไหม
เอา
ได้ยินเสียงแค้นห่าวคิดถึงเขาเคยเป็นบ่าวเนาะแม่น้อง เคยคุยสาวเลาะบ้านหัวยุ่มใส่แต่กัน10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวงมายามมัง เข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเถื่อละยามเนาะแม่น้อง โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน ละยืนง้อยพ้นกังกบสองอ่องได้ละนัง เหลือวัดนี้บาดมาฟ้าห้องสง เสียงตึงพุนตึงพี สินชัยลำคิดขอน้องอยากเห็น นาง พี่จังมา โอ้ยน้อ โอ้ยนา โอ้ยละนาง อาสวดในลูกหลานเจ้าของแน่ ขอมาดูนี่เด้อ มาวัดนี้พุทธลัตตาดังธรรมังลัตตาดัง สังฆังลัตตาดังสามดวงแก้วควรอยู่แยงเศร้าคำศีลธรรมเป็นคู่แก้วสีแยงแล้วเปิดบ่ปิน ไล่จะนั้นพอกับแม่เฮาเอ่ยเฮาคงบูชาทำหน่วยปะไตสองกามย้ำสิไปมานั้นเดินนอนเอ้ยหรือลูกดังก็ได้ถอนเขาคงย่อยกไหวมาคุณแก้วว่าหน่วยสาม ยาสุเมาน้ำบอนน้ำบอนโดนไฟจีย้ำเมาสั่งความดียังสิถึงสันฟ้าหายอ่อนบอนเจริญขั้นถึกลูกผู้ดียังสิให้เจ้าแดงขั้นถึกลูกผู้ขี้หายตายอย่างนอจนลูกบ่จากคุณโน คุณโนพ่อแม่โตหาไว้ เพสบายปกดาวว่าเลี้ยวซ้ำสิคองมีแต่หอปากหมอบ่ซ้ำดอกเก่ามุง ของไม่มีจุกกุง โอ้ โอ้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  หมอบัดนี้ของไม่มีจุ่มกุมผ้ากุมเครือไม่ท้อเขาบ่ยอท่านน้ำกะเราพ้อยเสียสิ้นคือจังเฮาทำได้ยาตัดนี้มีของอาจเงินทองมีเจ็ดคือสื่อเอาบ่มีใด เพิ่นว่าความตายนี้สิแขนคอสุบาทยางพ่อกับแม่เฮาเอ๋ยจงทำบุญและญาติน้ำประสงค์สร้างส่วนกุศล แล้วเพิ่นยังว่านั่นดีเพิ่นว่าขาดสิล้นมันเลยลงจิ้มแกงแม่เอ้ยขาดสิแรงฝนฟ้ากะบ่มีแม่นสิดีขาดสิห่างผัวเมียกันกะได้ข้างข้าสิจางแม่นเอาเกลือใส่ไว้ปานทันกะบ่ฟังขาดสิยังแม่นมาเว้าหลายความกะบ่เสือขาดเป็นผัวเป็นเมียแม่นสิอยู่ฝากฟ้ายังโง่โกงเขาใส่กันยายเอ้ยแม่ยายเอ้ย แล้วคนอยู่ใต้หลุมฟ้าสิเกิดแก่ท้อเจ็บตาย แต่ยังเลยพาโลสิอังดาดินพื้นปัญหาเติมคือคืนนาทีทองลมแกงน้ำของแพงเงินค่าน้อยซอยใส่บ่มวนบึงบ่ว่าแต่สิซื้อลอยสิ่งพันประการ ทั้งอาหารอาหอนดอกที่นอนหมอนมุงของลงพุงลงทองลายอันดอกพันยางอันตั้งทางของเครื่องใส่ดอกเที่ยวไปแต่สังตัง คนเราเกิดอยู่ข้างสิโลกวางกลางคน บ่ว่ามีหรือจนสิครึ่งคนก็ตายได้ตายไว้ไว้มือบ้านนี้30 ปียังน้อยนมพวมกำลังก่อต้มสิแปลงเยาไม่ก่อเขือนมัดจุลาดกระแลนเขื่อนรีบแลนออกมาเอาสร้างขานของคนเขาบ่เทียงตรงคงที่เป็นพ่อบุญปางจีบ่เคยทำสร้างก่อบุญบ่พอเปิ้นบ่สร้างอมัวตั้งแต่บนกามบ่เคยใบเขานำจบปอนทั้งพระ จังมาตายไล่ป่าภาคลูกเมียแต่ยังน้อยไผผู้ฟังลำคอยกินทานไว้จากน้อยทำความดีบัดหาคอยไว้หลายน้อย ก็แม่นใคร โอ้ยน้อ โอ้ยนาโอ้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 ยลานาง ครับ นี่แหละทำนองอุบลครับพี่น้อง จากหน่อย คุณพ่อ ครูบาอาจารย์ปรมาจารย์
ครับ
ทางการล่ำทำนองอุบลสิออกมาหาพี่น้องครับ อ่ะมือนี้ล่ำเบิดคืนมือนี้ล่ำมวนมวนจังสิล่ำเตยล่ำเพื่อนสลับสากถ้าพี่น้องบ่เมื่อถ้าพี่น้องเมื่อเบิดก็เลิกคือกันเนี่ย
เลิก ห่วย เพิ่นบ่เมื่อดอกมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆเด้ออีเมที่เอากระตาหมากมาผู้ลังคนก็เพิ่นว่าโอ้ยก็แม่นไปแม่ก็ขี้ขานนั่งแม่นอนอยู่เฮือนฟังอยู่เฮือนพี่แหละเพิ่นว่าเอ้าก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่มานั่งและก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ครับ
ทุกๆท่านนะครับที่มารักษาความสงบเรียบร้อย
เป็นระบบระเบียบดีดีพี่น้องชาวบ้านละว่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ รวมไม้รวมมือรวมจิตรวมใจกันโอ้ยเป็นวัฒนธรรมอันที่ดีเป็นวัฒนธรรมอันที่งามเนาะพี่น้องเนาะไปสู่หม่องสู่บอนก็เห็นหลายหม่องหลายบอนก็มีแต่หม่องเป็นระเบียบเรียบร้อยคือบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมกะย้อนว่าบุญหลายสายเง่าเนาะ
ครับ
ได้มาหาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอันคุณนายเพิ่นโทรไปสินเสหน่อยเอ้ยมาซอยแน่
ครับ
เฮ็ดบุญหาอีพ่อเพิ่นว่า
โอ้อยากได้
กะบ่เป็นหยัง สินเสหน่อยนี่เว้าง่ายง่ายขอแต่อื่นบ่